<coughs> คลิปนี้ก็เหมือนเป็นคลิป vlog ทั่วไป แต่มันก็ออกจะน่าเบื่อไปหน่อย ผมก็เลยทำการบวกโปเกมอนโกเข้าไปในคลิปนี้ด้วย มันจะได้เป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่ผมได้ออกไปท่องเที่ยวในวันหยุดของผม แล้วก็ยังไปจับโปเกมอนในสถานที่ต่างๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วย เป็นไงสอง combo ไปเลย ทั้ง vlog เที่ยวแล้วก็จับโปเกมอนโกไปพร้อมๆกัน จริงๆก็มีคนทำอะไรแนวนี้ไปแล้วล่ะ แต่เขาพูดมาเสมอว่าคนทำแนวนี้น้อย ผมก็เลยอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะทำแนวนี้ตาม โอเค ก็เกริ่นมาได้สักพักแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกับการถ่ายคลิปในครั้งนี้นะครับผม แล้วในวันหยุดในครั้งนี้ที่ผมจะได้ออกไปเที่ยวก็คือ เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นั่นมีอีเวนท์ที่ผมอยากจะไปและเฝ้ารอในทุกๆปี นั่นก็คือ Thailand Game Show สองพันยี่สิบสี่ ณ ปีนี้ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักกันเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นซะก่อน ตื่นตอนตีห้าออกจากบ้านตอนตีห้าครึ่ง เปิดเพลงเรียวลมแล้วออกเดินทาง สู่กรุงเทพมหานคร ขับมาถึงครึ่งทางก็แวะซื้อเสบียงซะหน่อยเพราะผมจะไม่ได้กินอะไรตอนเช้า แล้วก็ซื้อถุงเท้ากันรองเท้ากัดทำการทิ้งขยะให้เรียบร้อย แล้วก็ออกเดินทางกันต่อ <sighs> นี่สินะชีวิตเมืองกรุงเนี่ยรถติด ข้อดีของการมาตอนเช้าก็คือมีที่จอดรถให้เลือกจอดมากมาย ผมบอกเลยผมโชคดีมากจอดใต้งานพอดี ขึ้นบันไดเลื่อนสองตัวก็ถึงแล้ว แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือการที่ต้องรองานเปิดยาวๆเลยล่ะ ตอนนี้เพิ่งแปดโมงสี่สิบผมเลยต้องหาอะไรทำสิ่งที่ผมทำได้ก็คือการเล่นโปเกมอนโก เฮ้ยแต่ตัวส่วนใหญ่ที่ผมเจอวันนี้ก็มีแต่ตัวที่ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรพิเศษสักเท่าไหร่ ไม่มี shiny ไม่มีเทพเกิด หรือไม่มีตัว rare ๆเกิดเลย แต่นอกจากการจับโปเกมอนแล้วก็อย่าลืมเล่นกับคู่หูของเราด้วยล่ะ และนี่ก็คือคู่หูของผมคูชิโปเกมอน fairy เหล็ก จอมหลอกลวง หลอกจริงป่ะนะ อันนี้จะออกประเด็นหน่อยแต่ผมชอบมุมที่ผมระหว่างนั่งรอมากเลย เพราะนั้นผมเห็นเมืองต่างๆ มากมาย มุมนี้ก็สวยดีใช้ได้เนี่ย
ทุกคนกำลังมีความสุขกันดี ขอเสียงกับ Thailand Game Show หน่อย ขอให้มีความสุขกับ Thailand Game Show Welcome to Thailand Game Show
และในที่สุดก็ได้เข้ามาในงานสักที วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เป็นวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันที่คนน่าจะมาน้อยมั้ง แต่เพื่อความไม่ประมาทผมควรจะรีบไปที่แถวที่ผมจะไปซื้อของเพื่อที่กันของหมดด้วยล่ะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ และบูธที่ผมเล็งไว้ที่จะต้องมาให้ได้นั่นก็คือบูธของ HoYoverse บูธของค่ายหมี ซึ่งผมเล็งของจากเกม Zenless Zone Zero หรือ แซด และสิ่งที่ผมเล็งไว้ก็คือ standee ท่านประธานโคเลด้านี่เอง ส่วนพี่เบนกับคนอื่นๆก็แบบว่าอ่าไว้วันหลังผมมาซื้อเลยกันนะ เงินมีจำกัด และได้ของมาเรียบร้อย ผมบอกเลยนะขณะผมอยู่ที่ คิว สี่สิบ ของหลายอย่างยังหมดสต็อกอย่างไววันแรกอะเมื่อได้ของมาแล้วก็ทำตัวชิวๆ ผมเข้าไปเล่นบูธของเกม Zenless Zone Zero ระหว่างที่รอคิวก็ทำการจับอากุจิมุชิกับเจ้าคาเมลเพื่อเป็นการฆ่าเวลา อ่านายไม่รู้ตัวใช่ไหมว่านายกดชัตเตอร์ไว้อยู่ มันทำการบันทึกอยู่นะ เฮ้ยเปลืองแบตเฮ้ยซึ่งกิจกรรมในบูธนี้ก็มีให้เล่นอยู่ สาม อย่าง นั่นก็คือการเล่นเกม Zenless Zone Zero ให้ได้ สิบ นาที เพื่อรับของรางวัล แต่จริงๆก็อยู่ไม่ถึง สิบ นาทีหรอก เพราะ สิบ นาทีมันจะนานไป คนรอเป็นร้อยอะผมเลยเล่นอะไรง่ายๆอย่างเกมตัวหนอนนี่แหละ เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ออกมารับของที่ระลึกอย่างพวงกุญแจไม้ก๊อกจาก Zenless Zone Zero มองแล้วก็ออกมาดูดีอยู่นะ แล้วก็มีกิจกรรมถ่ายรูปด้วยนะ ทำการถ่ายรูปเสร็จก็แฮชแท็ก Zenless Zone Zero แล้วก็รับของรางวัลเป็นโปสเตอร์ แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการแสดง ยู ไอ ดี ให้กับพนักงานได้ดู แล้วเขาทำการแจกเป็นพัด bamboo สุดน่ารักกับเราหลังจากที่เล่นกิจกรรมที่บูธเสร็จผมรีบตรงไปที่ห้องน้ำทันที แต่ด้วยความปวดผมเลยลืมดูว่าผมจะเข้าห้องน้ำผิดขอโทษครับทำธุระเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาเดินรอบๆงานแล้วว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ผมคงไม่ถ่ายอะไรเยอะนะ ถ่ายมานิดหน่อยก็พอ แค่ให้รู้ว่าผมมาเที่ยวงานนะ
ไปพบกันเลยกับ The Legacy
อ๋อใช่สำหรับใครที่ซื้อบัตรราคา สองร้อย ก็อย่าลืมมารับบัตรพิเศษด้วยล่ะ การที่ได้ออกมาเที่ยวในครั้งนี้ทำให้ผมปลดล็อก Achievement ได้กินไอศครีมท่านนายพล อืม รสชาติเหมือนนมผง เมื่อลงตัวกับชาวแก๊งได้แล้วก็ถึงเวลาที่จะออกไปหาอะไรกินข้างนอก เพราะว่าข้างในนี้คนเยอะมาก หาอะไรกินไม่ได้เลยที่ไหนก็เต็มไปหมด พวกผมเลยตัดสินใจนั่งรถไฟฟ้าไปที่ เอ็ม บี เค กัน เมื่อไปถึงแล้วก็ทำการจับอีบุยร่างไฟฟ้ายามิคาราสึ แต่ถ้าถามว่าทำไมไม่ยอมเล่นโหมด อาร์ วี ล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกในการเล่นสักเท่าไหร่ จะต้องมาระวังถ่ายติดคนที่เขาไม่อยากให้ถ่ายนู่นนี่นั่น ผมก็เลยเล่นแบบธรรมดาดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปติดใคร เล่นได้สบายใจถ่ายได้อย่างสบายใจด้วย ในขณะที่ผมกำลังหมุนเสาเอาของฟรีอยู่นั้น ก็มีสมาชิกแก๊งล็อกเก็ตสาวคนหนึ่งมาขวางทางผมไว้ ผมก็เลยเลือกทีมแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เพราะว่าคิดว่าไอวีสูงๆก็ไปตีนางตายหมดแล้ว แต่กลายว่าผมคิดผิด แรกๆผมก็ตีนางเข้าหมดนะ แต่พอมาหลังๆนี่ตัวผมแพ้นางหมดทุกตัวเลย ถึงแม้ว่าตัวท้ายผมเป็นเมตากอสที่แข็งแกร่งก็จริง แต่เมื่อโดนสองรุมหนึ่งก็ไม่มีวันเอาชนะได้ โดนลดเลือดไปตั้งครึ่งหนึ่งก่อนจะมาเจอตัวที่สามตีแบบ damage เน้นๆไม่มีสถานะอะไร แม่งเอ้ยไอระบบ auto ในขณะที่ผมกำลังเดินสำรวจอยู่หน้าร้านหนังสือแห่งหนึ่ง ผมก็ได้เจอตู้กาชาที่มีเจ้าดูโอ ซึ่งเป็นตัวน่ารักตัวหนึ่งที่ผมชอบ ได้ โอเค น้องเขาเลือกผมละ very good แต่ด้วยความอยากขิงผมก็เลยเอาไปให้เพื่อนผมดูหน่อยว่าผมได้อะไร
เอ้าเอาเชื่อเราได้เลย เนี่ยเอาสุ่มไม่บอกเลย
เอาล่ะทำการซื้อของเรียบร้อยก็ถึงเวลากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันสักที หรือว่าเป็นข้าวเย็นกันนะ เอาว่าเป็นมื้อแรกของวันซึ่ง โอ้ผมบอกแล้วขนาดผมอัดเสียงไปด้วยผมก็อยากกินอีกอ่ะมันอร่อยอ่ะ ไอ้โอ้เกี๊ยวซ่าโอ้ผมหิวจังเลย กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก่อนจะกลับก็มาแวะร้านของญี่ปุ่นอีกสักหน่อยก็ได้มาเจอกับกล่องสุ่มอีกแล้วแต่มีดูโออยู่นะผมก็เลยทำการซื้อมาด้วยเลย และนี่ก็คือของกินที่ผมซื้อติดไม้ติดมือมาพร้อมกับกาชาอีกสองอย่าง ชีวิตติดกาชาก็เงี้ย
แต่ชิวเล่น
โอ้
reset ใหม่นะเพราะว่า
อ๋อได้ art นี่นะเอ๊ะ เออ art art รู้สึกจะไม่อ่าโอเค ก็ถือว่าไม่เกลือนะ
ได้ละได้ละ
อืมก็ได้ไหมนะ
ไม่แย่
ไว้ไม่ได้เถอะดีนะ
เอ้ยฟูเอลโคโค่ก็สวยอยู่
ถึงไม่ใช่ตัวที่หวังแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็น starter ตัวแรกที่ผมเลือกในเกมภาคนี้นะ เช้าวันหยุดวันที่สอง วันนี้ผมก็ยังคงตื่นเช้าเพื่อไปงาน Thailand Game Show เหมือนเช่นเคย แต่รอบนี้ผมนั่ง เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะไปงานแทน และจะได้ประหยัดค่าน้ำมันเพื่อที่จะเอาไปซื้อกาชา เอ้ยไม่ใช่ซื้อของที่มันจำเป็นมากกว่านี้ และดูเหมือนว่าวันนี้ผมจะมาเร็วกว่าปกติแถวคนยังน้อยอยู่เลย ระหว่างรอที่จะเข้างานผมก็ทำการเล่นโปเกมอนโกไปเรื่อยจับเจ้าโกดักฟอยเต้บาซูรู แล้วก็กระทืบแก๊งล็อกเก็ตที่มันตามผมมาด้วย แต่น่าเสียดายไม่ใช่นางผู้หญิงนั่นที่ผมแพ้เมื่อวานนี้กะว่าจะล้างแค้นสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่แก๊งเดียวกันก็ฝากไปทักทายด้วยแล้วกันนะ และผมก็ได้จับเจ้ายูกิคาบุริชาโดมาด้วยหนึ่งตัว แต่ stat ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ผมเลยทำการย่อยทิ้งไปเลย โอ้ใช่ผมลืมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับผองเพื่อน แล้วก็บอกผองเพื่อนว่าเพื่อนช่วยเฝ้าแถวให้หน่อยเดี๋ยวฉันไปเข้าน้ำหน่อยฉันไม่ไหวแล้วแต่จริงๆผมออกมาหาอะไรกินฮ่าฮ่ามาสบายจริงมีคนเฝ้าแถวให้เนี่ย ทุกคนเชื่อเวรกรรมไหมครับ ผมไปแค่แป๊บเดียวกินอะไรนิดหน่อยกลับมาอีกทีแถวมันมีการขยับเขยื้อนแล้ว แล้วเพื่อนผมก็ดันไปอยู่ในโซนที่พร้อมเข้าประตูงานแล้ว แต่ถ้าบอกว่าเอ้าไหนพี่ฝากเพื่อนจองแถวไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ไปอยู่ตรงนั้นอ่าเนื่องด้วยสถานการณ์มันไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่ ผมก็เลยรู้สึกเกรงใจคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเขาไม่รู้เรื่องเขาก็หาว่าผมแซ่ผมก็เลยยอมเสียสละไปอยู่ท้ายแถวแทน แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ผมไม่ได้กะมีกิจกรรมอะไรพิเศษอยู่แล้ว แค่มาร่วมบูธ Star Rail เฉยๆ เล่นครบ สิบ นาที รับลูกโป่งปอมๆไปหนึ่งลูก ถ่ายรูปที่บูธแล้วแฮชแท็ก Honkai Star Rail เพื่อรับตั๋วฟรี และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถทำได้นั่นก็คือการโชว์ การฝึกประจำวันให้ครบ ห้าร้อย แต้ม ซึ่งผมเล่นไปแค่ สองร้อย ผมเป็นประเภทที่ว่าทำเสร็จหลัง ห้าโมงเย็น แล้วผมได้ใครมาเนี่ย ระหว่างรอเพื่อนเข้าแถวผมก็มานั่งเล่นแถวหน้าเวทีเพื่อดูกิจกรรม หลังจากนั้นผมก็ไปหาไอดอลของผมเพื่อขอลายเซ็นและแรงบันดาลใจในการทำช่องต่อ บอกเลยว่ากำลังใจมาเป็นร้อยแต่ความขี้เกียจมาเป็นล้านหยอกหยอกกำลังใจมันมากกว่าความขี้เกียจอยู่แล้ว แต่ความขี้เกียจมันก็ตามหลังมาติดๆแหละนะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ผมกำลังรอเพื่อนๆมารวมตัวเพื่อที่จะไปกินข้าวกัน ระหว่างนั้นผมก็ทำการเล่นโปเกมอน และได้เจอแก๊งล็อกเก็ตที่ตามผมมาเป็นผู้หญิงผมชมพู ผมก็เลยทำการแก้แค้นนางด้วยการ battle อีกครั้งหนึ่ง และผมก็ทำการเอาชนะนางมาได้ เป็นไงล่ะ ถ้าฉันเอาจริง เธอก็ไม่สามารถชนะฉันได้หรอกนะ แล้วโปเกมอน Shadow ในครั้งนี้ที่ผมได้รับก็คือมิสุโกโระโปเกมอน Gen สามโปเกมอน starter เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นดวงดีที่ได้เจอตัวนี้ แล้ว stat น้องก็พอใช้ได้ก็ทำการเก็บน้องไว้ หวังว่าจะเอาน้องไปใช้ในการ battle ได้ แล้วใกล้ๆนั้นก็มีการรวมตัวตีบอสเมกายามิรามิอยู่ ผมก็เลยไปแจมด้วยคนนึง แต่ไม่รู้ว่าเพราะคนอยู่เยอะเกินเกินไปหรือเปล่าทำให้สัญญาณแถวนั้นไม่ค่อยดีทำให้ผมอดตีเจ้ายามิรามิตัวนี้ เมื่อรวมตัวกับเพื่อนๆได้แล้ว ผมก็เดินทางไปที่ เอ็ม บี เค อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหาอะไรกิน แล้วมื้อเย็นในวันนี้ก็คือคือคือข้าวแกงกะหรี่ห่อไข่ เพิ่มชีสพิเศษด้วย
มันต้องใส่
อืมมันต้องตัดมันต้องตัด
เน้นเน้น เน้นเน้น
มันเทลงไปเลยเด็
อ่ะโอเค
เหลือคนอื่นหน่อยก็ได้
อืมอ่ะ อ่าทำไมผมต้องมาอัดเสียงตอนกลางคืนอีกแล้วเนี่ย เห็นแล้วมันก็หิวอยากกินอีก ระหว่างขากลับขึ้นรถไฟเพื่อกลับไปที่พักผมก็ได้เจอกับตู้ประหลาดตู้หนึ่ง ซึ่งมันดึงดูดความสนใจผมมาก ผมก็เลยทำการหยอดเหรียญเพื่อลองสุ่มกับมันซะหน่อยว่าจะได้อะไรดีๆกับตู้นี้หรือเปล่า
เงี้ยว
ไอ้แกบัง ลงแล้วเหรอ
ลงแล้ว
อ้าวลงแล้ว ยังไม่เปิด เอ้ยกึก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 
ตังทอนครับตังทอน
นี่ไงพอดีกับค่ารถพอดีจ่ายค่ารถไฟกลับ อ๋อใช่ใช่วันนี้ผมก็ไปแวะร้านญี่ปุ่นเหมือนเช่นเคยนะ ซื้อของกินกลับไปกินที่ห้องและกาชาแก้มืออีกเช่นเคย หวังว่าน้องจะออกมานะนี่กล่องที่สองแล้วนะน้องออกมาได้แล้ว อ่าผมว่ามันคือเครื่องหินนะ
เป็ด
เป็ดแม่งไง เป็ด อ่า แต่ใช่ว่ามีแค่กล่องเดียวซะที่ไหนล่ะ มีกล่องที่สองด้วย เป็นของเพื่อนครับ เขาซื้อให้ผมน่ะ ขอบคุณนะครับ เออลูกเรียกเพื่อนไปหน่อยเรียกเพื่อนไปกล่องนึงหน่อย อ่ะ ขอบคุณ โอเคเรียกเพื่อนมานะลูกเพื่อนอ่ะจะได้ไปอยู่บนโต๊ะหน้าคอมพ่อ
ตัวซ้ำปะวะ กูเสียวจังวะ
ยังไง ไอ้ผมก็ว่าแล้วมันหนักอ่ะมันหนักหินจริงๆอ่ะ
มันเสียวมันเสียวจังวะ
ไม่แต่ถ้าน้ำหนักไม่เท่ากันแต่แปลว่ามีโอกาสได้ตัวอื่น แต่ถ้าไม่เบาเกินไปก็ไม่ใช่โจเข้ อ๋อ
โอ้โห
ไม่ไม่ได้ตัวที่ชอบทั้งคู่เลย
แล้วแม่งเป็นตัวที่เกลียดทั้งคู่ด้วยนะ
เอ อไม่ได้เธอลูกไม่มีเพื่อนกลับบ้านเลย
จบเลย ไม่นะ
เศร้า แต่แต่แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ผมจึงซื้อแบบซองมาอีกสองซองจากร้านญี่ปุ่น แล้วก็ยังมีแบบห้าซองที่ซื้อจากตู้หยอดแบบสุ่มด้วยนะ มาดูกันว่าความเกลือมันจบเพียงเท่านี้หรือไม่ ลุงเงี้ยวขาตั้งมาก็ด้วยก็ดีนะ คนดูดูลำบาก เฮ้ย มีฟอยฟอย
อืม
นึง
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเลื่อนขึ้น
อ่า
โอ้โห
ดูดูเหมือนว่าจะเกลือ
อือหือ
พนักงานพนักงานเกลือครับผม ยังมีอันนึง
ห้า
ห้าซองสองร้อยกว่าบาท
สักใบดิ
สองร้อยก็ตีไปพอๆกันแหละ ถ้าได้การ์ดแลสักใบก็คุ้มแล้ว
คือมันก็แกะออกมาจากไอ้กล่องใช่ไหมล่ะเออก็อาจจะเจอแบบการ์ดก็ที่มันการันตีออกมาให้
แต่สิ่งที่ผมกลัวคือแบบว่าโดนเอาเอาเกลือมารวมกันหรือเปล่าแบบประมาณว่าร้านแหกเปิดไปแล้ว แล้วมันได้ ยู อาร์ ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยเอาที่เหลือที่
มัน
เอาที่เหลือ
<laughs> อ๋อ
เอาที่เหลือไป
โอ้ยถ้างั้นมันต้องมันต้องดวงดีจัดเลยนะที่เปิดได้ตั้งแต่ซองแรกๆอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ อื
มันชัดมาก
ม
มันเค็มมาก
เข็มปิด
โอ้โห
ปี
ไม่มีฟอยล์ไม่มีอะไรเลยโอ้โหการ์ดธรรมดา
สุดท้ายละ เฮ้ย
เฮ้ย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 ท้องเฮ้ยยู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อาร์ ยูอาร์
เฮ้ย
ยู อาร์ ยู อาร์ว่ะ
เฮ้ย คุ้มแล้วเฮ้ย
โอ้ยได้ ยู อาร์ ว่ะ
โอเค ภาพคุมเลือดหรูหรูจริงจัง
อ้าวคุณรถหรู
โอเค ก็คุ้มอยู่
ยู อาร์ ก็โอเคอย่างน้อย ยู อาร์ อย่างน้อย ยู อาร์
ถามว่ากาชาหมดไหมก็ยังไม่หมดเหลืออย่างหนึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับแช่น้ำซึ่งถ้าเราโยนสิ่งนี้ลงไปแล้วปล่อยให้มันละลายมันจะมีการสุ่มกาชาเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ชอบกาชาอย่างผมดูซิว่าจะได้สีอะไร เฮ้ยเฮ้ย สีทองนี่นา แค่นี้แหละ ขณะที่ผมกำลังนอนแช่น้ำอยู่นั้น ผมหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดโปเกมอนโก แล้วก็พบว่าที่พักของผมนั้นมียิมอยู่ แล้วทีมที่ยึดพื้นที่นี้อยู่ก็เป็นทีมของมิสติก ผมทำการเข้าไปตียิมแห่งนี้ แต่ว่าด้วยความเหนื่อยล้าเกินไป ผมก็เลยขอยอมแพ้แล้วไปนอนดีกว่า วันหยุดวันที่สามวันนี้เป็นวันที่ผมต้องเดินทางกลับบ้าน ผมก็เลยทำการถ่ายห้องที่ผมพักสักหน่อยเพื่อเป็นที่ระลึกว่าไอ้ที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งผมเคยมาพักที่แห่งนี้ ผมบอกเลยผมให้คะแนนที่นี่สิบคะแนนเต็มเลย แต่ผมไม่บอกหรอกนะว่าที่ไหนเพราะเดี๋ยวกลัวว่าปีหน้ามันจะเต็ม บริการดีราคาถูก เหมาะสำหรับคนงบน้อยอย่างผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ เก็บของเช็คเอาท์เสร็จก็ถึงเวลาออกไปหาอะไรกิน เป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ และกับข้าวในมื้อนี้ก็คือข้าวหน้าเนื้อ พร้อมกับผงโรยข้าวอร่อยๆโรยเยอะๆเลย แต่ว่ารู้สึกมีปัญหาเปิดฝาแล้วโรยดีกว่า ขอโทษนะครับ อย่างนี้มันสะใจกว่า เอาละได้เวลากิน อืม อร่อย อ่า แค่การแสดงครับ ถ่ายเสร็จก่อนแล้วค่อยกิน กินเสร็จอะไรเสร็จก็ถึงเวลาเดินทางกลับแต่ก่อนกลับนั้นผมแอบไปซื้ออีกกล่องหนึ่งหวังว่าน้องจะยังมาหาผม แต่กลับไปเปิดดูที่บ้านดีกว่า แต่ก่อนที่จะกลับนั้นผมต้องมาส่งเพื่อนที่หมอชิดสองซะก่อนเพื่อที่เขาจะได้เดินทางกลับบ้าน
อ่ะโอเค ชนมัด เจอกันใหม่
อ่าคนเรามีพบก็ต้องมีจาก ถึงเวลาแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองกันแล้ว ที่หมายต่อไปบ้านป่าไผ่แสนสุข อ้อไม่ยังไม่ถึงผมแอบมาแวะศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อยเพราะยังมีเวลา แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่คนจะโคตรเยอะเลย ผมเลยตัดใจขับออกไปเลยดีกว่า แต่ยังก่อนยังไม่ถึงบ้าน แวะหาซื้ออะไรกลับไปกินอีกสักหน่อยหนึ่งเป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่จะได้กินอะไรอย่างนี้ก่อนจะกลับไปกินไผ่ที่บ้าน และแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านได้เวลาเช็คของที่เราได้จากงาน Thailand Game Show ปีนี้กัน เราได้พัด bamboo สุดน่ารัก ตั๋วรายพิเศษ standee โคเลด้าพวงกุญแจไม้ก๊อก และโปสเตอร์เซเลสโซนซีโร่ถ้าถามว่าหมดแค่นี้เหรอ เปล่ายังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ หมอน bamboo บอกเลยเนื้อผ้าดีมาก ผมละชอบจริงๆ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยอีกอย่างหนึ่งและผมก็รอคอยด้วยนั่นก็คือได้เวลากาชาครั้งสุดท้ายผมจะเป็นยังไงกันนะ
ซ้ำไม่ง่าย